อนุบาลรือเสาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกๆนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน พบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชา..การงานอาชีพนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับค่ะ
어 둠은 봐도 알잖아. 어두워질 때 분홍빛이 나. 새하얀 조명이 날 깨우면 번쩍 번쩍.
ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของงานเกษตร งานเกษตรมีอะไรบ้าง มีการเลี้ยงสัตว์ มีการปลูกพืชนะคะ
เรามาดูแผนผังสาระการเรียนรู้ แผนผังสาระการเรียนรู้ในหัวข้อเกี่ยวกับงานเกษตร เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการปลูกไม้ประดับ เช่น พลูด่าง ฤาษีผสม ว่านกาบหอย แครงแคระ ประโยชน์ของไม้ดอกไม้ประดับ ประโยชน์ของไม้ดอกไม้ประดับเป็นยังไง เราก็จะมาเรียนในภาคเรียนที่ 2 เครื่องมือและอุปกรณ์ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ มีอะไรบ้าง เช่น บัวรดน้ำ จอบถังน้ำ ช้อนปลูก สายยาง ส้อมพรวน เสียม กรรไกรตัดกิ่ง การปลูกไม้ดอก เช่น ดาวเรือง บานไม่รู้โรย คุณนายตื่นสาย อันนี้ก็คือการปลูกไม้ดอก ส่วนในชั่วโมงนี้ เรามาดูเกี่ยวกับประดับเป็นยังไง
ไม้ดอกไม้ประดับ
ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ดอก หมายถึงพืชที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์จากดอก พืชชนิดนี้มีดอกสวยงาม มีทั้งไม้ยืนต้นใหญ่ ไม้พุ่มและก็ไม้ล้มลุกนะคะ อันนี้ก็คือไม้ดอก ไม้ดอกมีอายุสั้นบางชนิดจะมีอายุเพียง1ฤดูกาล เช่นพวกดาวกระจาย เบญจมาศ บานชื่น หรือว่าบานไม่รู้โรย คุณนายตื่นสายนะคะ ส่วนไม้ดอกที่มีประเภทยืนต้นที่มีอายุยืนยาวก็เช่นพวกจำปี ลีลาวดี เฟื่องฟ้า ราชพฤกษ์ หางนกยูงนะคะ ทีนี้มาดูไม้ประดับกันบ้าง ไม้ประดับหมายถึงพืชที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์จากรูปร่าง รูปทรง สีสันจากลำต้นและใบ มีความสวยงาม ไม้ประดับก็มีหลายชนิดนะคะ เช่น โกสน พลูด่าง เล็บครุฑ นักเรียนรู้จักไหมคะ ฤาษีผสม บอนสี ตอนนี้บอนสีฮิตมากเลยค่ะ เป็นคัตเตอร์บอนสี ตอนนี้บ้านเกือบทุกบ้านอาจจะมีบอนสีบ้านครูก็มีนะคะ ดาดตะกัว ว่านกาผอยแครงแคระ เฟิร์น ตะบองเพชร ผักเป็ด ลิ้นมังกร เทียนทอง หมากผู้หมากเมีย ก้ามปู หลุด สับปะรดสี หัวใจม่วง สาวน้อยประแป้ง เยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือไม้ประดับก็คือไม้ที่เราเอามาประดับตกแต่งให้สวยงาม ไม้ดอกไม้ประดับเป็นพืชที่มีความสวยงามตามธรรมชาตินะคะ นิยมปลูกทั้งในภาชนะและปลูกในแปลง ซึ่งจะพบเห็นได้ทั่วไปตามอาคารบ้านเรือนและสวนสาธารณะต่าง
ไม้ดอกไม้ประดับเป็นพืชที่ปลูกไว้เพื่อใช้ประดับตกแต่งสถานที่ต่างๆ เช่น บ้าน โรงเรียน สวนสาธารณะ การปลูกไม้ดอกไม้ประดับเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และปลูกเพื่อจำหน่ายเป็นอาชีพได้นะครับ ไม้ดอกคือพืชที่มีดอกสวยงามและมีกลิ่นหอม เช่น กุหลาบ บานชื่น ดาวเรือง บานไม่รู้โรย เป็นต้น ไม้ดอกเหล่านี้ส่วนใหญ่จะมีอายุสั้น บางชนิดมีอายุได้เพียงฤดูกาลหนึ่งเท่านั้น แต่ไม้ดอกบางชนิดมีอายุยืนยาว ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นไม้ยืนต้น เช่น จำปี จำปา กระดังงา เป็นต้นนะครับ ไม้ประดับคือ ไม้ที่มีใบและลักษณะลำต้นสวยงาม เช่น โกสน พลูด่าง สาวน้อยปะแป้ง ฤาษีผสม บอนสี ราชินีหินอ่อน เป็นต้นนะครับ ประโยชน์ของไม้ดอกไม้ประดับ 1. ใช้สร้างความสดชื่นให้แก่ผู้อยู่อาศัย ที่มีไม้ดอกไม้ประดับปลูกบริเวณบ้าน หรือบริเวณที่พักอาศัย 2. ใช้ประดับตกแต่งอาคารสถานที่ให้เกิดความสวยงาม เช่น การปลูกไม้ดอกไม้ประดับในสวนหย่อม ภายในและภายนอกอาคารสถานที่เป็นต้นนะครับ 3. ใช้ในงานพิธีต่างๆ เช่น งานแต่งงานใช้ไม้ดอกไม้ประดับพานรดน้ำสังของคู่บ่าวสาว งานไหว้ครูใช้ไม้ดอกไม้ประดับทำพานไหว้ครู งานศพใช้ไม้ดอกไม้ประดับตกแต่งโลงศพ เป็นต้น 4. ใช้เพิ่มสีสันให้แก่อาหารและเครื่องดื่ม เช่น ขนมช่อม่วง หรือข้าวเกรียบปากหม้อ ที่มีสีม่วงจากดอกอัญชัน น้ำใบเตยที่มีสีเขียวจากใบเตย เป็นต้น 5. ใช้เป็นยารักษาโรค เช่น ดอกบัวหลวง ใช้ใบอ่อนปรุงเป็นยาบำรุงร่างกายให้สดชื่น ใบแก่ใช้แก้ไข้ บำรุงโลหิต เป็นต้น 6. ใช้เป็นของขวัญของที่ระลึก เช่น กระเช้าดอกไม้ หรือแจกันดอกไม้ ใช้เป็นของเยี่ยมไข้ผู้ป่วย ช่อดอกไม้ใช้นำไปร่วมแสดงความยินดี ในพิธีรับปริญญาบัตร เป็นต้นนะครับ 7. สร้างอาชีพเกี่ยวกับไม้ดอกไม้ประดับ เช่น การจำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับทั้งในประเทศและต่างประเทศ ธุรกิจการจัดสวน เป็นต้น
ครูก็มีภาระงานให้นักเรียน บอกประโยชน์ของไม้ดอกไม้ประดับมา 7 ข้อ มีด้วยกัน 7 ข้อ นักเรียนย้อนวิดีโอกลับไปดูอีกครั้ง แล้วก็เขียนภาระงานลงในสมุดรายวิชาการงาน ให้นักเรียนบอกประโยชน์ของไม้ดอกไม้ประดับมา 7 ข้อนะคะ 1. สร้างความสดชื่น 2. ใช้ประดับตกแต่งอาคาร 3. ใช้ในงานพิธี 4. ใช้เพิ่มสีสันให้อาหาร 5. ใช้เป็นยารักษาโรค 6. ใช้เป็นของขวัญของที่ระลึก 7. สร้างอาชีพเกี่ยวกับไม้ดอกไม้ประดับได้ในนี้นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอได้ แล้วก็ตอบลงไปในรายวิชาการงาน แล้วถ่ายรูปส่งครูเหมือนเดิมนะคะ
The loudest in the room. Just say love, love me, love, love me.